มากินข้าวแลงนำกันครับผมอันนี้หมอลำบอยสีเฮ็ดออกับปู อันนี้ก็คือวัตวัตถุดิบของมัน เพราะวานว่าท่านสุก มันก็เลยเป็นวัตถุดิบ นี่ก็สิมีหัวหอม อันนี้ผักกระแยงนี่ผักกระแยง ผักกระแยงจังที่จังมาหอมกันไงแล้วก็มีผักอีตูหรือว่าหมู่เจ้าสิผู้ลังคนก็ว่ามักผักกระแยงเด้ เออก็ใส่ผักอีตูก็ได้แต่ว่าขาดบ่ได้สองอย่างนี่บ่ผักอีตูกับผักกระแยงบ่ผักกระแยงกับผักอีตูใส่ได้ทั้งสองอย่างหรือว่าผู้ลังคนบ่มักผักอีตูใส่ผักกระแยงก็ได้นะนะอันนี้ผักกาดบ่นี่ อันนี้ผักกาดนี่ผู้ลังคนก็มักดอกมันก็เอาดอกมาใส่น้ำ อันนี้มาละใบสิไปเอาไปอ๋อกับปู บ้านมุเจ้ามันพ่ออ๋อหล่ะไป ลักบ้านกับว่าท่านมั่นดิแต่ว่าบ้านหมอลำบอยนี่กับปูมั่นแล้วนี่สิตักซุมุเจ้าเบิ้งนี่เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยนี่นี่ นี่เขาเจ้าเอิ้นมั่นกับปู นี่ นี่เหลียงเหลียงนี่มันเป็นมั่นกับปูด้วยนี่ นี่คันคัน คันแกะกับปูออกมาคันเป็นเหลียงเหลียงจังสี่เอออ๋อได้ นี่ อ๋อได้นี่ นี่กำลังเสียน กำลังสิฟดแล้วนี่ อันดับแรก ที่อ๋อกับปูเฮาก็ต้อง อันนี้ก้อน ตำกับปูดีๆก้อนออกมาใส่อืมมันเจ้าก็เฮ็ดเป็นอยู่หรอกเนาะ นี่อันนี้สูตรไผสูตรมันแต่ว่ามาละบ่สิหักใส่รถนี่บักพริกก็ต้องตำคันตำมันสิเผ็ดโพดนะ หักไปเลย จักหน่อยเลย มาละบ่บ่กินเผ็ด บาดนี้กับปลาแดกปลาแดกขาดบ่ได้อ๋อกับปูต้องใส่ปลาแดกแต่ว่าขันลาบบ่ต้องใส่ ปลาแดกอันเขาเจ้าต้มมาให้เรียบร้อยแล้ว ตายัดใส่หลาย โอ้ยตันดังเสียเนาะ อืม คุณ อันนี้โอ้นี่มันเป็นตอนจังสี่เหรอนี่ ว่าต้องพรจัดกันหน่อยก่อนโอ้ไฟแห้งไฟแห้งไฟแห้ง ไฟแห้งโพด มันสิใหม่ก้อนสุกต้นนี่ คุณเพิ่งมันตอนมันเอเล่อยู่หลัง อีตอนมัน ตอนกับปู อันนี้เป็นกับปูหน้ากับปูบ้านเฮานี่นะ มันขิวปะ มันใหม่ก้อนสุกปะ มันบ่ขิวหรอกเนาะ
หอม
อืม อันนี้เป็นกับปูหน้ากับปูบ้านกับปูอัน เข้าเจ้าอัน ผู้เข้าเจ้าขุดแล้วก็มีเพราะว่ามันเป็นเข้าเจ้าเกี้ยวข้าวเจ้าออกเกี้ยวข้าวเจ้าออกขุดกับปู นี่บะนี่พอดีมันฟดแล้วยับมาเบิ่งใกล้ๆบะนี่นี่พอดีมันฟดแล้วแม่นบ่ มาแล้วบอกก็สิเอานี่ใส่ อันผักผักเอ็นนี่เฮาสิไว้ทีหลังเนาะเอาใส่นี่ก่อน นี่ แม่มผักมาหลายแถวบ้านนี้เอา มันสิบ่ได้สดตำผักกันติ นี่กับปูหน่อยๆนึงผักคือหลายแถวเนาะบัดนี้เนาะ อืม เฮากับบ่ต้องเฮ็ดน้ำโจงเล้งเฮ็ดพ่ออุจุนี่นะ พี่เอามาใส่กับปูสิปิ้นมาใส่หน้าคนเห็นหยัง นี่ใส่กับปูคนเบิ่งนี่ พี่ นี่อันนี้อันนี้ผักกระแยงจงไว้แต่ใส่อันที่หลัง นี่ผักหลายๆบ่มีหอดปันสิคนมัน เดี๋ยว นี่เจ้าละสิว่าบ่เห็นกับปูเนาะ ผักหลายหลายน้ำหน่อยละบัด เอาใส่มันโหลดเอา อ้าวมาเขียวลืมๆอยู่แต่บ้านเหนียว ฮะ มาคือต้มผักหอมให้หมูแต่บ้านนี่ มาคือเขียวลืมๆอยู่แต่พอบ้านนี่ คือต้มผักหอมบ่ อันนี้อ๋อกับปูครับผมอ๋อกับปู เดี๋ยวมาแล้วบอกติใส่อันนี้ก่อน ใส่อัน ผงชูรสก่อน อืมผงชูรส ผงชูรสตัวข่อยก็เฮ็ดเป็นซ้อนไว้อย่างดีที่นี่นี่ นี่คือเอาใส่เต็มซ้อนนี่พอเลย นี่โอ้ยบ้านหลับไม่ถึงแม่น้ำตาลหรอกเออผงชูรสอยู่หรอก
เบิดเลย
สิเป็นของหวานกับปูดิ ใส่ซ้อนหนึ่งกับพ่อแล้ว โอ้แต่แสบครับเรื่องบัน แต่แสบครับอยู่บัน นี่แม้มันจะแม่นออกกับปูเนาะ นั่นไปเบิ่งหน้าตามันบัดนี้ หน้าตาก็สิบ่คือคนดอกสิคือกับปูละ อืมเห็นหน้าตาไปบัดนี้อ้าวเอาละบัดนี้เดี๋ยว ตักใส่ถ้วยนี่พี่น้องเบิ่งบัดนี้ เอาละ